Raindrop on the blacktop, hot stuff, feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมา list นะครับน้ำหอม ห้า ตัวนะ ซึ่งมีบุคลิกของผู้นำยุคใหม่วัยรุ่นอะไรแบบนี้นะ ที่เน้นแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าสมัยนี้นะครับก็คือว่า วัยรุ่นนะครับเริ่มมีบทบาทในการพัฒนาเศรษฐกิจมากขึ้น เริ่มมีบทบาทในการที่มาเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่มากขึ้น แล้วก็อาจจะมาเป็นผู้บริหารในอายุที่ยังน้อยๆอยู่เนอะดังนั้นนะครับน้ำหอมในสไตล์ผู้บริหารส่วนใหญ่เนี่ยที่เห็นกันตามท้องตลาดบางทีนะครับ เราก็อาจจะรู้สึกว่าโอเค กลิ่นแบบนี้เหมาะกับการเป็นผู้บริหารนะฮะแล้วก็ไปอ่านรีวิวต่างประเทศมาเยอะแยะนะฮะตาม article ต่างๆนะแต่กลายเป็นว่าพอเอามาใช้จริงๆเนี่ยด้วยอายุของเราเองนะครับแล้วความสำเร็จที่รวดเร็วเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่ากลิ่นมันค่อนข้างแก่ไปนะดังนั้นนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเอ่อ list นะครับน้ำหอม ห้า ตัวนะที่ผมคิดว่าเหมาะกับผู้บริหารยุคใหม่ แล้วก็เหมาะกับผู้บริหารสำหรับวัยที่แบบว่า สามสิบ สี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ต้นๆ ยี่สิบ ปลายๆอะไรประมาณนี้นะซึ่งใช้กันแล้วเนี่ยรับรองเลยครับว่าจะไม่แก่แน่นอน แล้วก็ให้ความรู้สึกถึงความทรงพลังและความเป็นผู้บริหารหรือเป็น team leader ได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ เรามาพูดกันที่ตัวแรกเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้อยู่ค่อนข้างบ่อยนะ แล้วก็เป็นตัวที่แบบว่าแทบจะเป็นกลิ่นหลักเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการแบบโอกาสที่เป็นทางการหรือว่าต้องการความมั่นใจมากๆนะครับ แล้วก็พูดบ่อยหลายคลิปมากนะครับ นั่นก็คือ Bleu de Chanel นะครับ อี ดี พี หรือ Bleu de Chanel Eau de Parfum นะครับ ที่เลือกเป็น Eau de Parfum เนี่ย เนื่องจากว่าตัวกลิ่นของ Eau de Parfum นะครับ จะมีความ balance กันระหว่างเรื่องของความเป็นกำยานนะครับ กับความเป็นกลิ่น aromatic ซึ่งกำลังพอดีพอดีเลย คือมันไม่ละมุนเกินไปเหมือน Parfum นะ คือ Parfum เนี่ยจะดูแบบว่าเป็นผู้ใหญ่มากเลยนะฮะ แล้วก็ตัวที่เป็นเอ่อ Eau de Toilette เนี่ยจะดูเป็นวัยรุ่นไปหน่อยนะฮะ ซึ่งก็อาจจะทำให้ตัวกลิ่นนะไม่ได้หนักแน่นขนาดที่แบบว่าจะใช้แบบว่าเป็น team lead แล้วโอเคเนอะสำหรับผมนะครับกลิ่นนี้นะครับเป็นกลิ่นที่นำมาด้วยเกรปฟรุตนะ แล้วก็มีความ smoky นิดนึงนะ มันจะมีความแบบเป็นควันๆ แล้วก็เป็น incense หรือกำยาน แล้วก็แอบ aquatic นิดๆนะ แต่ว่าไม่เท่ากับตัวเอ่อ อี ดี ที นะครับของเขานะ แล้วก็มีความ aromatic ซึ่งมันจะออกแนวหวานๆนะ มีเสน่ห์เลย เป็นกลิ่นที่ให้บุคลิกนะครับ มีความมั่นใจสูงนะครับ มีพลัง มีความสร้างสรรค์ แล้วก็มีความมีเสน่ห์ครับ คือมันเป็นกลิ่นที่มีความสร้างสรรค์ทรงเสน่ห์ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ให้ความเซ็กซี่ไปด้วยนะฮะ แต่ว่าก็ให้จินตนาการอันล้ำเหลือไปด้วยนะ อันนี้เนี่ยก็เลยเป็น team lead ที่เป็นสายแรงบันดาลใจนะฮะ คือคนที่เป็น team lead ที่ลักษณะที่เป็นหัวหน้างานที่มีอายุน้อยๆหน่อยนะฮะ คือออกแนววัยรุ่นวัยรุ่นนะครับ เป็นผู้นำยุคใหม่ต้องการสร้างแรงบันดาลใจ เป็นกลิ่นที่สร้างความสร้างสรรค์และดูมีเสน่ห์ไปในที่เดียวกันนะครับ Bleu de Chanel เป็นอะไรที่ ลงตัวในเรื่องนี้เลยนะครับสำหรับคนบุคลิกแบบนี้นะก็ขนาดนะครับ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะ Bleu de Chanel จะขายอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทนะในราคาเต็มนะก็ถือเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงพอสมควรแต่ถามว่าคุ้มไหมผมว่าคุ้มนะครับตัวนี้ค่อนข้างใช้งานได้หลากหลายทีเดียวก็ใช้งานแบบว่าเป็นทางการก็ได้หรือจะไม่เป็นทางการก็โอเคนะครับตัวนี้เดทยังพอได้เลยครับเพราะว่าเป็นตัวที่แบบว่าให้กลิ่นที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างมีความเซ็กซี่นะครับแล้วถ้าเผลอไปลุยงานหนักเนี่ยก็แอบจะแบบว่ามีกลิ่นที่หอมมากๆเลยนะครับคือสู้เหงื่อสู้ฝนได้อย่างดีเลยนะฮะสำหรับ Bleu de Chanel Eau de Parfum นะตัวต่อมานะครับตัวนี้เนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าเป็นกลิ่นของ Playboy แล้วก็อาจจะดูหรูหราไปเลยนะครับซึ่งเสียงมันก็แตกเป็นสองเสียงนะแต่ผมว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่มีความเอ่อมิติของกลิ่นเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกถึงสองแบบนะครับก็คือความหรูด้วยแล้วก็ความ Playboy ด้วยนะครับก็คือ Bvlgari Man in Black ครับ Bvlgari Man in Black นะครับเป็นน้ำหอมที่ให้ความรู้สึกของวิสกี้นะครับซึ่งดูหรูหราแล้วก็มีความ woody ที่มีเสน่ห์มีความสบายสบายเย็นสบายสบายและกลิ่นท้ายๆก็จะเซ็กซี่ด้วยนะคือเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างหรูๆเลยนะครับก็เหมาะกับผู้ชายที่มีความมั่นใจมีความ work hard play hard นะครับแอบหวานเสน่ห์เล็กน้อยในที่ทำงานอะไรประมาณนี้นะก็เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นผู้บริหารหรือ team lead สายตื๊ดๆสักนิดนึงนะครับประมาณว่าเวลาทำงานก็ทำงานจริงๆเวลา เลิกงานแล้วก็ตัวใครตัวมันนะฮะไปไหนก็ไปนะตื๊ดๆตามใจชอบเลยสำหรับตัวนี้นะครับ Bvlgari Man in Black นะครับเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างมีเสน่ห์เลยแหละผมก็แนะนำเลยนะครับว่าเป็นกลิ่นที่เหมาะกับการไปเดทด้วยนะครับแล้วก็เหมาะกับกิจกรรมกลางคืนด้วยนะแต่ว่ากลางวันกลิ่นของเขาก็หรูพอที่จะใช้งานเป็นทางการตอนกลางวันได้นะครับออกจะดูหวานๆสักนิดนึงด้วยนะตัวนี้นะก็จะแบบเป็นผู้บริหารสายออยนิดนึงครับกลิ่นมีความเท่ๆหน่อยนะฮะเป็นอะไรที่ค่อนข้างลงตัวในเรื่องของบุคลิก work hard play hard นะครับสำหรับตัวนี้นะก็หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับจะขายอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับตรงนี้ก็ถ้าซื้อตามออนไลน์ได้จะอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทก็มีนะครับในกล่อง tester นะกล่องที่เป็นกล่องแบบกล่องซีลก็อยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับตัวนี้ราคาค่อนข้างย่อมเยาพอสมควรเลยสำหรับ Bvlgari Man in Black นะอืมอีกกลิ่นหนึ่งนะครับกลิ่นนี้นะครับเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างหายากคือผมเนี่ยตัดสินใจหลายรอบแล้วว่าจะซื้อดีไหมนะก็คือจริงๆจะซื้อแหละแต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าหาซื้อกับดิวข้างนอกค่อนข้างยากนะอาจจะต้องไปที่ร้านของเขาเลยนะครับแต่ว่าพูดถึงเนี่ยก็อยากได้นะครับแต่ว่ายังไม่มีเวลาไปร้านสักทีนะครับกับ Guerlain L'Homme Ideal EDP นะ Guerlain L'Homme Ideal EDP นะครับเป็นอะไรที่เป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกที่เป็น เฟอร์นิเจอร์หนังเลยนะฮะคือกลิ่นของเขาใน base จะเป็น leather นะฮะเป็นกลิ่นที่มีอัลมอนด์กรุบๆด้วยนะคือมันหรูหราตั้งแต่กลิ่นเปิดเลยครับเป็นกลิ่นอัลมอนด์กลิ่นหนังนะแล้วก็กลิ่นนี้นะครับ อี ดี พี เนี่ยจะแซมมาด้วยเชอร์รี่ซึ่งมันออกเป็นเชอร์รี่ที่แบบเหมือนเชอร์รี่ราคาแพงๆอะครับไม่ได้เชอร์รี่ที่แบบว่าเนี่ยน้ำยาแก้ไอนะมันเป็นเชอร์รี่ที่แบบมีความหวานอมเปรี้ยวเบาๆนะครับแล้วก็จะมีลักษณะของกลิ่นเปลือกเชอร์รี่ด้วยคือมันเป็นกลิ่นที่ออกแนว fruity ที่ออกละมุนละมุนนะตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าให้มิติของความเป็นผู้บริหารสายเนี้ยบสะอาดนะครับมีรายละเอียดแล้วก็ดูอ่อนโยนมีมิตรภาพนะฮะ คือกลิ่นนะครับมันจะมีความใจดีมีมิตรภาพนะครับแต่ว่ามันก็แทรกไว้ด้วยความแบบละเมียดละไมความละเอียดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคือเหมาะสำหรับผู้บริหารสายไกล่เกลี่ยสายมิตรภาพนะครับสายแบบ audit อะไรประมาณนี้คือเหมือนมีความละเอียดด้วยนะครับมีความแบบว่า มีมิตรภาพมีความใจดีนะครับมีความแบบว่า ยังไงดีอะคือเหมือนกับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งให้คำปรึกษาได้แต่ว่ากลิ่นเนี่ยมันจะแอบมีความวัยรุ่นตรงกลิ่นเชอร์รี่กับอัลมอนด์เนี่ยแหละครับคือมันจะออกแนวเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกยังหนุ่มอยู่นะคือเป็นอะไรที่แบบว่าลงตัวจริงๆนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ผมแนะนำเลยว่าถ้ามีได้ก็มีนะครับแต่ถ้าไม่ชอบกลิ่นเชอร์รี่เนี่ยลองไปดูกลิ่นของ Guerlain นะครับ L'Homme Ideal นะแต่ละตัวเนี่ยจะมีหลายๆตัวเลย ซึ่งกลิ่นแบบใช้ได้ดีเลยตัว อี ดี ที ก็โอเคนะครับจะออกเลมอนนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นอ่าสปอร์ตแต่สปอร์ตจะออกแนวเป็นเด็กๆไปหน่อยอันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำนะฮะแนะนำเป็นตัว อี ดี ที กับ อี ดี พี แล้วกันส่วน L'Intense นะครับเหมาะสำหรับผู้บริหารเหมือนกันกลิ่นค่อนข้างให้ความ สุขุมนะครับหนักแน่นแต่ว่าอาจจะดูมีอายุสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ากลิ่นเนี่ยค่อนข้างทึบแล้วก็มันจะมีการเล่นกลิ่นของพริกนะครับซึ่งทำให้รู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันดูแบบเป็นอะไรที่ค่อนข้าง strong ไปนิดนึงนะสำหรับ คนที่แบบว่ายังวัยแบบว่า สามสิบ สี่สิบ นะไม่เกินประมาณนี้เนี่ยก็ไม่น่าใช้สักเท่าไหร่นะสำหรับตัว L'Intense ก็เลยแนะนำให้ลองมาดูตัวนี้ดูแล้วกันครับก็หาลองได้นะครับจากร้าน Guerlain นะครับ ในเซ็นทรัลก็มีครับแต่นี้ยังไม่ได้แวะไปเลยนะอาจจะต้องแบบว่าแวะไปสักครั้งหนึ่งแล้วเพราะว่ายังไงก็ต้องเก็บตัวนี้นะฮะเป็นตัวหนึ่งเลยที่อยู่ใน list ที่เก็บเอาไว้นะครับสำหรับ Guerlain นะครับ L'Homme Ideal EDP ครับราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับขายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับก็ค่อนข้างจะไปในทางสูงทีเดียวเลยนะครับแต่ว่าราคาออนไลน์ก็ค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าหาค่อนข้างยากนะที่เห็นเห็นอยู่ก็ประมาณ สองพัน ไปปลายถึง สามพัน กว่าๆเลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ยังหาไม่ได้ด้วยคือผมหาอยู่เหมือนกันนะดิวดีๆตรงนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบว่าใช้เป็นกลิ่นเสริมได้แต่ถามว่าตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าผมจะใช้บ่อยไหมอาจจะใช้ไม่ค่อยบ่อยสักเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความเนียบซึ่งว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่ค่อยเนียบไงแต่ว่า จะชอบกลิ่นสไตล์เนี้ยคือเป็นคนชอบกลิ่นสไตล์ที่แบบว่าไม่เหมือนใครครับดูแปลกๆอะไรประมาณนี้ครับก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งแบบให้ความ unique พอสมควรนะสำหรับ Guerlain นะครับ L'Homme Ideal EDP เนาะถัดมานะครับตัวนี้ก็เป็นลูกรักอีกตัวหนึ่งนะครับใช้บ่อยเหมือนกันแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าผมรู้สึกว่ามันลงตัวแล้วก็เป็นสายผู้บริหารแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับเป็นกลิ่น Iris นะครับ Leader นะสำหรับตัว Dior Homme Intense นะครับจะเป็น batch ก่อนปี สองพันยี่สิบ หรือว่า สองพันยี่สิบ ก็ได้นะครับกลิ่นไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับมีความวานิลาเพิ่มนิดหนึ่งนะเป็นลักษณะของกลิ่นที่ให้ความรู้สึกของหนังซึ่งหรูหรามากๆแล้วก็มีความเป็นกลิ่นไอริสซึ่งก็เพิ่มความหรูเข้าไปอีกนะครับมีความหนักแน่นแล้วก็กลิ่นตัวกลิ่นเนี่ยมันจะมีความเซ็กซี่อยู่ในตัวเลยคืออันนี้เป็นลักษณะผู้บริหารสายหล่อรวยนะฮะเซ็กซี่สุขุมมีเสน่ห์อบอุ่นนะฮะเพราะว่ากลิ่นแอบมีความอบอุ่นด้วยคือมันจะให้ความรู้สึกเป็นผู้ชายที่มีความอบอุ่นสุขุมนะมีความภูมิฐานนะครับแล้วก็จะให้ความเยาว์วัยเซ็กซี่แล้วก็แอบยั่วไปในตัวด้วยนะตัวนี้เป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้าง เป็น scent ผู้บริหารลงตัวเลยครับเป็นผู้บริหารเจ้าเสน่ห์เลยทีเดียวนะตรงนี้นะครับก็เป็น team lead สายจริงจังนะครับแต่ยังเท่และอบอุ่นได้นะตัวนี้ก็ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับจะขายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทครับซึ่งก็เป็นราคาซึ่งเหมาะสมแล้วนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยฉีดแค่สองสเปรย์โอเคแล้วนะฮะสามสเปรย์อาจจะค่อนข้างหนักไปนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้กลิ่นติดทั้งวันก็ประมาณสามสเปรย์ได้ครับตรงนี้นะฮะกลิ่นจะค่อนข้างเป็นกลิ่นที่กระจายตัวเบาๆแผ่วๆแล้วก็ดูผู้ดีผู้ดีด้วยนะครับแต่ว่ามันคือพอเข้ามาใกล้ๆเนี่ยกลิ่นของเขาค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเนื้อของหนังกับไอริสของเขาค่อนข้างชัดเลยทีเดียว นะก็เป็นอะไรที่แบบว่าคุ้มแน่นอนครับตัวนี้นะเป็นตัวที่แบบว่ากลิ่นค่อนข้างติดผิวได้นานพอสมควรเลยทีเดียวสำหรับ Dior Homme Intense นะครับเป็น Eau de Parfum นะครับตัวนี้สุดท้ายแล้วนะครับเป็นตัวที่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่สองกลิ่นนะแต่ผมเลือกเป็นตัวนี้ก็คือ Tom Ford Ombre Leather นะครับ Tom Ford Ombre Leather นะครับตรงนี้เนี่ยกลิ่นก็จะเป็นหนังนะครับ Amber Animalic นิดๆแล้วก็จะมีความเป็นกลิ่นดอกมะลิและคาร์ดามอมซึ่งมันจะผสานออกมาได้กลิ่นที่ให้ความเซ็กซี่ด้วยให้ความภูมิฐานเนียบกริบนะครับ perfectionist มากๆนะครับสำหรับตัวกลิ่นนะแต่หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยแล้ว Tuscan Leather ล่ะมันหายไปไหนคือหลายๆคนอาจจะบอกว่า Tuscan Leather เป็นกลิ่นที่เหมาะกับผู้บริหารมากกว่าแต่ในหัวข้อนี้นะครับเป็น Young Leader นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริหารหนุ่มๆเนี่ยการไปใช้ Tuscan Leather บางทีอาจจะทำให้ดูแก่เกินไปนะฮะสำหรับตัวกลิ่นเพราะว่าเขาค่อนข้างหนักเลยทีเดียวคือมันหนักกว่า Dior Homme อีกอะคือมันออกแนวเป็นกลิ่นที่แบบออกแนวเป็นหนังแล้วมันมีความฝุ่นๆด้วยอะคือมีความแบบให้ความรู้สึกเก่าๆด้วยครับสำหรับตัว Tuscan Leather นะผมเลยมีความรู้สึกว่า Tuscan Leather มันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยจะเหมาะสักเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าจะเป็นผู้บริหารหนุ่มๆเนอะก็เลยเอาตัวนี้มาดีกว่าครับก็คือเป็น Ombre Leather ครับ Ombre Leather นะครับก็จะให้ความรู้สึกมั่นใจสุขุมนะครับมีความเซ็กซี่มีเสน่ห์ นะลงตัวนะครับมีความสมบูรณ์แบบเลยมีความ perfectionist แต่ว่ามันก็มีความอบอุ่นอยู่ในตัวด้วย คือกลิ่นจะมีความ amber อุ่นๆนะครับมีความรู้สึกแบบเป็นผู้ชายที่มีความอบอุ่น แต่มันก็มีความ perfection อ่ะคือ อันนี้จะบอกว่ามันมีลักษณะของบุคลิกเป็นสองบุคลิกก็เป็นได้นะครับสำหรับ Ombre Leader นะถ้าเกิดว่าออกแนวเป็นคนที่แบบละเอียดนะครับเนียบนะตรงนี้เนี่ยจะเสริมความเป็น perfectionist มากๆ แล้วก็อาจจะดูเครียดพอสมควรเลยถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นนะแต่ถ้าคุณเป็น perfectionist นะครับแล้วไปใช้อีกตัวหนึ่งคือ Tuscan Leather เนี่ยอันนั้นเครียดมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยพอมาเป็น Ombre Leader แล้วเนี่ยมันจะเครียดก็จริงแต่มันจะมีความผ่อนคลายอยู่ในตัวพอสมควร ดังนั้นมันจะดูน่าเข้าหามากกว่าครับสำหรับตัว Ombre Leader นะ อีกสายหนึ่งนะครับคือไม่ได้มีความเป็น perfectionist มากเท่าไหร่นะก็คือไม่ได้ชอบความสมบูรณ์แบบมากเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับออกแนวสบายๆนะบุคลิกเนี่ยจะกลายเป็นผู้บริหารสายอบอุ่นไปเลยนะฮะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดูอบอุ่นใจถึงพึ่งได้อะไรประมาณนี้นะฮะก็มีความหรูหราในตัวด้วยนะครับประมาณนั้นเลย ก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าเออตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเหมาะสมสำหรับ scent ผู้บริหารพอสมควร เออเอาจริงแล้วถือเป็นอันดับที่เรียกว่า ถ้าเกิดว่าไม่รู้จะเอาตัวไหนใน ห้า ตัวนี้เลยนะครับ ลองไปดู Ombre Leader ก่อนก็ได้เนาะแล้วราคานะครับก็คือ ห้าสิบมิลลิลิตร เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะ ซึ่ง ห้าพัน กว่าบาทเนี้ยสามารถหาได้ ร้อยมิลลิลิตร นะครับในออนไลน์นะครับ ก็ราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวพูดถึงราคาสูงนะ คือ Tom Ford ก็ราคาสูงอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของเขาเนาะ แต่ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะครับ เพราะว่าตัว Tom Ford เองเนี่ยก็นอกจากจะมีเรื่องของกลิ่นที่ดูเป็นอะไรที่มีความกลมกลืน มีความหา high-end แล้วนะครับ ตัวกลิ่น Tom Ford เนี่ยยังให้ ความคงทนบนผิวว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ คือเขาค่อนข้างติดผิวทั้งวันนะ เป็นอะไรที่ใช้ในปริมาณไม่ต้องเยอะก็ได้ครับสำหรับตัว Tom Ford นะฮะตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าชั่งน้ำหนักดูแล้วกันครับ แต่สำหรับผมนะผมมองว่า ห้า ตัวนี้นะเลือกตัวไหนก็ได้ตามบุคลิกของตัวเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคน introvert มาก ๆ เลยเนี่ย อาจจะไม่เหมาะนะครับกับอ่า scent ที่เป็นแนว Bvlgari Man in Black อะไรประมาณนี้หรือไม่ก็อาจจะไม่เหมาะกับ Bleu de Chanel นะ แต่ถ้าเกิดว่า extrovert สุดๆ เลยอะไรประมาณนี้ก็อาจจะไม่เหมาะกับ Tom Ford ก็ได้ หรืออาจจะไม่เหมาะกับ Dior Homme ก็ได้นะครับ เพราะว่า สอง ตัวนี้ค่อนข้างให้ความรู้สึกไปในความเนียบและความ perfectionist พอสมควร แล้วก็ค่อนข้างไปในโทนที่เป็น introvert มากๆนะครับ ตรงนี้นะ ก็พิจารณากันตามบุคลิกกันแล้วกันนะครับ และสำหรับ ห้า อันดับของใครนะครับ เป็นตัวไหนกันบ้างนะครับ หรือว่าอยากจะให้รีวิวตัวไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน และอย่าลืมครับ ใครเข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับ สามารถพูดคุยกันได้นะครับ ผ่านทาง Facebook และ Instagram ครับ ปรึกษากันได้ครับว่าอยากจะให้แนะนำน้ำหอมตัวไหนเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ แล้ววันพุธนี้นะครับอย่าลืมครับเป็นหัวข้อ InScents Talk เวอร์ชันพิเศษเลยเราจะมาพูดกันถึงน้ำหอม niche กับดีไซเนอร์ว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ แล้วเราจะแถมหัวข้อพิเศษครับว่าน้ำหอมในประเทศไทยนี่แพงกว่าชาวบ้านเขาจริงไหมอ่า อันนี้ลองติดตามกันดูพุธนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกัน บาย
Someone's gonna love me right.